สบายดีพี่น้อง แม่หมอนกับเขาครัวเด้อสีทอด กบกระเทียมเอือบยังเรียบร้อยแล้วนี่ แล้วก็ สิหนึ่งลวกเฮ็ดนี่แหละ สิลวกเอาต้มเอาบ่ได้บ่ได้หนึ่งดอกพี่น้องแล้วก็ ต้มนอคา กินกับแจ่วปลาแดก ทอดกบ ซื้อกบเมื่อวานในสี่สิบพัน สี่สิบพันก็ สามสิบกว่าบาทนี่เลยเนาะ บ่ฮอดบ่ฮอดสี่สิบบาทดอกไรเงินขึ้น ประมาณสามสิบกว่าบาทพี่น้องกบนี่ ลอกหนังเรียบร้อย ต้มน้ำห้อนเดือดแล้ว เอาขาลง ขาลงพี่น้อง แล้วมันก็ใส่เกลือใส่ ผงชูรสอยู่ในนี่นะมันต้องแซ่บ สิลวกผักสิลวกหยังก็อย่าใส่เกลือใส่แป้งนัวได้ไหมหมอนะ หมักลวกเอาบ่หมักหนึ่งนะผักกับแม่มอนบ่หมักหนึ่ง หมักลวกเอานี่แหละต้มเอาในนี่ เกลือใส่เป็นนัวใส่เจียวปลาแดกแซ่บ ขาลงก่อนเผื่อมันสิสุก ขาสุกก็เอาเห็ดลง ต้มเห็ดโตพี่น้องต้มเห็ด เห็ดนางฟ้า ขาสุกแล้วก็ต้มเห็ดต่อ นี่ขาสุกแล้ว แล้วก็สิขัวแมงกิโล แมงกิโลซื้อน้ำแม่น้ำจ้อยเมื่อวานนี่สิบพันกีบ สาบาทพี่น้องสามสิบโตต่อสาบาท คนขุดได้ซ้ำนี่ก็เลยซอยซะ สิปนกิน อันนี้ก็สิทอดกบด้วยพี่น้องเด้อ น้ำมันห้อนแล้วก็สิทอดกบ ทอดเอามันแซ่บกบ มันมักกินทอด คันทอดคือว่ามันสุกคักนะพี่น้องคันปิ้งนี่แม่มอนบ่ปานใดเด้ ปิ้งคือว่าบ่คัก เขาทอดแล้วมันสุกหมดทั้งในทั้งนอกนะ แต่ว่าแม่มอนกินสุก ยังก็อย่าซื้อปิ้งไก่มานี่ปิ้งไก่ก็ต้องมาปิ้งอีก ที่เขาจะปิ้งขายทางแผงปิ้งไก่นี่มันบ่ได้มันสุกเลยต้องให้ปิ้งให้สุกแหมๆเมืองๆให้มอนถึงกิน แบบนั้น กบนี่ยัดอัว ยัดอัวแล้วมา มาตากแห้ง ตากแห้งแล้วก็มาทอดโอ้แซ่บไหนจะได้ตัวใหญ่นะมันมีตัวใหญ่เนาะ กบยามนี่มันยังบ่ใหญ่มันยังตัวน้อยมันซ้ำนี่เลยนี่ ตัวใหญ่นะมาเห็ดยัดอัวกบโอ้ยแซ่บมาตากแดด เป็นแห้งแล้วก็มาทอดแซ่บหอมพี่น้องเอ้ยกบนะอาหารบ้านเฮา ขัวกระปูอีกพี่น้อง ขัวกระปู กระปูเอามาจากหน้านางหลาดแต่นางไปน้ำนางหลาด เมื่อวานนะ กระปูหน้า ขัวกินแซ่บได้มันแต่ได้กระปูย่ามนี่มันแล้ว มันเรียบร้อยมัน ปนกินก็แซ่บ มันปนมือนะก็แซ่บแซ่บมกหอมหัวแดงใส่มกขาอ่อนใส่ มกกระเทียมใส่ แซ่บหอม ปนแห้งนะบ่ใส่น้ำบ่ใส่หยังนะ แดกใส่จังน้อย อีบักพริก ดิบ ตำใส่กันต้นหอม หอมป้อมหอมเปรย์ตำนวลใส่กันเลย อาหารบ้านเฮาเนาะพี่น้อง กินมื้อนี้แหละให้น้องนาเฮาแต่พ่อแต่แม่เฮาก็สิเลี้ยงลูก ด้วยกระปูด้วยหอยนี่แหละ งมปูงมหอยงมปลาน้องหลอกแจกแหลกทงไห้ทงหน้าตะกี้นะสลิงไปสอน สอนเหนียวแมงเหนียว แมงตับเต่าเนาะ ตะกี้นะ สอนหวกสอนหยังพ่อแม่เฮา แมงดาน้อยเขียดตะแอกเขียดไส้นะ มาเออกมาปนสู่ลูกกินแซ่บ มาพี่น้องแล้วเรียบร้อยเด้อหากินแม่หมอนเด้อ ทอดกบ ลวกหน่อขาเฮ็ดนางผ้า อันนี้ก็แจว ป่นจิโล อันนี้กับแจวหอมป้อมหมกพริกดิบเด้อพี่น้องแจวพริกดิบหอมป้อมปลาแดกตำใส่ มามาแซ่บๆเหมือนกันจ้า มาพี่น้อง เสือสีแล้วเห็ดกับเขา ก็งานหนึ่งอีกเนาะพี่น้อง <laughs> กับเขาวนี่ก็งานอันหนึ่งอีกเด้อฮะสบายดี เอฟ ซี เมื่อทุกผู้ทุกคนทั้งลาวทั้งไทยทั้งต่างประเทศเออทุกแรงเสียแรงใจทุกกำลังใจเนาะมา กินข้าวน้ำแม่มอน อาหารบ้านๆกินง่ายๆ ฮ้อนแดดแดดวันนี้นะ แดดแท้แดดว่า ป่นจิโร่ซื้อน้ำแม่แอหมู่บ้านเพิ่นขุดได้สำนี ก็เลยซื้อซ้ำให้ซะ แซ่บเนาะค่ะ ตำแจ่วหอมป้อม มักเผ็ดดิบ กินผู้เดียว อืม มีใครกินน้ำ ก็ห้ามก็ลงไปผลหน้า หาเอื่อย ไปชิ้นพื้น เขาสั่งพื้นชิ้นพื้นให้เขา ชิ้นพื้นขาย ไปน้ำเอื้อย กบนี่ออมก็แซ่บเด้อพี่น้อง ออมข้าวขัวเหลือง เผาเผาซะก่อน ถ้าบ่อยากลอกหนังกับเผา เอาแล้วก็มาตัดตอนขัวมันสุก ก็มาออมใส่ข้าวขัวเหลือง ใส่มะแข้งมะเขือใส่ผักสะไล แซ่บ หอม อาหารบ้านเฮานะบ้านนอกบ้านนาเฮากินออมกินแกงเนาะ มาเด้อมากินข้าวนำแม่หมอนเด้อ เอาภาษางานแข่งเรือสวรรณเขตมายามแม่หมอนเด้อผู้ใดอยู่ใกล้เนาะ ขามมาเสกับข้าวให้กิน <laughs> อยากยัง ให้กินอาหารบ้านเฮาเนี่ยแหละเนาะ ตุนกินแจวลวกผักลวกหญ้านี่นี่แหละ แซ่บ ทอดกรอบๆก็กินทั้งกระดูกเลย มันเปรี้ยวก็แซ่บ แม่มอนมักกินแบบนี้ ฉันกินนั่นนี่แล้วคืออิ่ม คืออิ่มมืดมือคันเรากินแบบนี้ กินซีนนั่น บ่แล้ว บ่มักปานใด โดนๆกินเทื่อนึงอ่ะกินอยู่ เนื้อ นานๆกินที่ แม่มอนมักปลามักผัก อาหารกินแม่มอนนะ ในตัวกบนี่แม่มอนมัก พุงมัน ตับมัน มักกินมักกิน ผู้เฒ่าคนเล่านะ บ่ให้กินตับกบหนาได้เพิ่นว่า หนาขาวฟ้าเพิ่นว่านะกินตับกบ ผู้เฒ่าเพิ่นบอก ย่าแม่มอนดอกบอก ย่าแม่ของพ่อแม่มอนนี่แหละ ตัวจะกินตับกบเด้อล่ะ กินตับกบแล้วหน้าลายได้ล่ะวะผู้ไทยวะ พ่อผู้ไทย แม่เล่าถึงอืม แม่ของแม่มอนน่ะเล่าถึง สนศาสตร์เล่าถึงเล่าปลอกแหละ แล้วแม่ของแม่มอนเราเป็นเว้าเราปลอกแหละแล้วพอเราเขาอยู่ในเมือง แล้วมาใหญ่ แล้วมาใหญ่ในเมือง มาเห็นงานให้เรียกในเมือง พอผู้ไทย ไปเลยไปเลยแหละ ไทยทางวิละพอละทางบ่อคำพอละ อาคลิปนี้กับแม่มอนลาคนเด้อพี่น้องเด้อฝากกดแชร์กดไลค์ซับสไครต์ให้ช่องแม่มอนพากินพาเที่ยวด้วยจ้า บาย